โอ้ โอ้
โชคดีเพื่อน
โห
ขอบคุณนะที่รอให้อู้ซึ้งมากเลยปั่นได้ปั่นไฟแล้วปั่นไฟต่อเครื่องในกันเดียว
โอ้โห
อุ้ยเพื่อนโอ้นี่เพื่อนยอมรับ damage ได้เลยได้ดูบอกกับตำแหน่งฆาตกรโอ้ยสุดยอดจริง
โบย โบย เดี๋ยวจะเห็นใจมึงเห็นช็อตเด็กๆโหโคตรงูเลยกูบอก แล้วจับเวลาอยู่อัดวิดีโอจับเวลา
เดี๋ยวจะลีลาเราไม่ยอมเอาลง เคแบบรุ่นจุ๊บปากอ่ะอ้ากูว่าแล้ว
ไม่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยากหน้าด้วยเดนลินเอาเลยฆาตกรจัดการเต็มที
โอ้ยแล้วเครื่องเดียว ดีดีที่
เฟดมากูเรา
ปันเครื่องนะ
คนอยู่ไหนวะ
นี่เลย คนมีแต่เออมัน
นี่นี่โน้มาวิ่งมานี่
เออก็ตาม
ไหนวะ ลิกดิหน้าลิกดิ ไหนอะ มันเปิดไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสีย
เอาเอาดึงออกดึงออกลงมาลงมา ลงรอได้ทันได้ อย่างเงี้ย เปิดไปเปิดไปนะเปิดไปเปิดไป มี perk แมว perk แมวไม่เปิด เปิดไป ไปวิ่ง เอ้ย
หยุด